เลิกกับแฟนเก่าไปแล้วเขาทักมานะครับคุยกับเราแบบดีๆเลยแต่พอเราตอบมันเมินแชทของเราคุณล่ะครับตกเป็นเหยื่อแล้วครับนั่นเป็นเพราะเขาไม่ได้อยากจะทักคุณมาจริงๆ เป็นเพราะเขาไม่ได้อยากคุยกับคุณจริงๆเป็นเพราะเขาไม่ได้รักคุณจริงๆเป็นเพราะเขาไม่ได้คิดถึงคุณจริงๆเป็นเพราะเขาไม่ได้อยากจะกลับมาคืนดีกับคุณจริงๆแต่การที่แฟนเก่าทักกลับมาหาคุณแล้วคุยกับคุณแบบดีๆต่างๆเกิดจากสองปัจจัยหลักปัจจัยที่หนึ่งครับมันทะเลาะกับคนใหม่ของมัน กับปัจจัยที่สองครับมันทักมาเช็คว่าคุณยังรอมันอยู่หรือเปล่ามันทักมาเช็คว่าคุณยังเป็นของตายของมันอยู่หรือเปล่าครับการที่แฟนเก่าทักกลับมาแล้วคุณตอบกลับไปแล้วมันดองแชทคุณเกิดจากสองสาเหตุนี้เท่านั้นครับและถ้าคุณยังเสียใจอยู่กับสถานการณ์นี้ที่มันเกิดขึ้นครูคมยินดีด้วยครับเพราะคุณกำลังตกเป็นเหยื่อของเขาครับ และคุณจะต้องจมอยู่กับความรู้สึกของการรอคอยเมื่อไหร่เขาจะกลับมาอีกนะเมื่อไหร่เขาจะทักกลับมาอีกนะเมื่อไหร่เขาจะโทรมาอีกนะเอ๊ะเมื่อไหร่เขาจะคุยกับเราอีกนะเมื่อไหร่เขาจะอ่านนะไอ้ต่างๆพวกนี้คุณก็ต้องเปิดแชทคอยเช็คเฮ้ยแล้วมันทำอะไรวะตอนนี้มันอยู่ที่ไหนว่ามันอยู่ยังไงวะเอ้ยมันคุยกับใครหรือเปล่าวะนู่นนี่ต่างๆคุณจะกระวนกระวายใจและไม่มีความสุขเลยครับจำไว้นะครับถ้าคุณอยากให้แฟนเก่ากลับมาหน้าที่ของคุณไม่ใช่หน้าที่สงสัยว่าเออเมื่อไหร่มันจะอ่านแชททำไมมันถึงทำอย่างนั้นทำไมมันถึงทำอย่างนี้หน้าที่ของคุณคุณต้องคิดว่าฉันจะทำยังไงดีให้มันเสียดายฉันที่สุดหน้าที่ของคุณคุณต้องคิดว่าฉันจะทำยังไงดี ที่ทำให้มันเสียใจที่ทิ้งฉันไป หน้าที่ของคุณคุณต้องคิดว่าฉันจะทำยังไงดีที่ทำให้ในใจของมันเป็นตราบาปที่ทิ้งคนที่ดีเลอค่าที่สุดอย่างฉันไปคุณมีหน้าที่คิดในแง่มุมที่คุณควบคุมได้คุณไม่มีหน้าที่คิดในแง่มุมที่คุณควบคุมไม่ได้ครับสาเหตุที่คุณยังคงคิดอยู่อย่างเงี้ยว่าเอ๊ะ ตอบกลับไปแล้ว <laughs> เออเมื่อไหร่มันจะตอบกลับมาเนี่ยเสียใจ เพราะคุณมี mindset ในการรักตัวเองที่มันไม่มั่นคงมากพอส่วนหนึ่งอาจเกิดจากการที่คุณไม่มั่นใจในตัวเองรู้สึกว่าหน้าของตัวเองเป็นสิว เป็นฝ้าเป็นกระ เป็นจุดด่างดำแก่แล้วมีลูกติดแล้วกลัวไม่มีใครเอากลัวไม่เจอใครที่ดีกว่านี้อีกแล้วกลัวไม่เจอใครที่อบอุ่นแบบนี้อีกแล้วพอคุณมีความไม่มั่นใจเยอะๆมันทำให้คุณยึดติดอยู่กับแฟนเก่า ลักษณะนี้เราเรียกว่ารักหลงทิศครับ คุณต้องรออยู่แบบนี้รอให้เขาทักกลับมาเสียใจเรื่องนี้ครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สสั่งจิตแฟนเก่า ถ้าคุณวางใจไม่เป็นจำไว้ครับอะไรก็ตามแต่ที่คุณยึดติดอยากได้อยากได้อยากได้อยากให้กลับอยากให้มามันจะไม่มา เพราะอะไรครับกฎของความสัมพันธ์ใครแคร์มากกว่าคนนั้นแพ้วันนี้ถ้าคุณแคร์มากกว่าคุณจำไว้ครับว่าคุณเป็นคนแพ้ครับและถ้าคุณมี mindset ที่มันไม่ใช่มี mindset ที่คาดหวังรอคอยนอกจากเขาไม่กลับแล้วคุณยังต้องเสียใจ แบบนี้ซ้ำๆย้ำๆซ้ำๆย้ำๆนั่นเป็นเพราะคุณไม่มี mindset ในการที่มีทัศนคติที่ดีต่อการมีความรักที่ถูกต้อง ความรักคือการที่เราเนี่ยอยู่ได้ด้วยตัวเองแบบมีความสุขคุณรักตัวเองแบบมีความสุข คนคนหนึ่งเดินเข้ามาในชีวิตฉันถือว่าเป็นกำไรชีวิต จะอยู่ก็ขอบใจจะไปก็ขอบคุณ ไม่ได้ถือว่าเป็นการขาดทุน แต่ถ้า mindset ของคุณคุณคิดว่าเขาคือความสุข หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ การที่เขาเดินออกไปมันทำให้ฉันเสียใจ นั่นแหละคือ mindset ที่ไม่อยากจะใช้คำนี้แต่ว่ามันเป็นการฆ่าหัวใจของคุณเอง คุณต้องมี mindset ที่ถูกต้อง ถ้าคุณวางใจผิด คุณก็จะรออยู่แบบนี้ครับ คุณจะร้อนรน คุณจะเจ็บปวดใจ คุณจะคาดหวังให้เขากลับมา คุณจะไม่มีความสุขใดๆเลยครับ ครูคอมมีสิบวิธีคิดในการมีความรัก ซึ่งเป็น mindset ที่ถูกต้องและดีที่สุดในโลกใบนี้ ใครอยากได้ mindset ที่ถูกต้อง ให้พิมพ์รหัสว่าตื่นรักครับ เรื่องนี้ครูคอมสอนไว้ในคอร์สพลิกสถานะ ราคาเต็มเนี่ย แปดพัน เก้าร้อย บาท คีย์สำคัญที่คุณขาดไป ทักษะสำคัญของคนมีความรักที่เขาไม่เข้าใจครับ บางคนเนี่ยหมดเงินไปเป็นแสนครับ หวังว่าจะได้รับความรักกลับมาครับ แต่มันก็ไม่เป็นดังใจคิด วันนี้มีเคสหนึ่งปรึกษาครูคมหลังบ้านครับ ให้เงินเดือนละ สี่หมื่น ครับ หวังว่าเขาจะรักเรามากขึ้นครับ ช่วยปลดหนี้ปลดสินทุกสิ่งทุกอย่างครับ แต่สุดท้ายก็ไม่เป็นดังใจครับ เงินที่คุณโยนลงไปทั้งหมดเท่ากับศูนย์ครับ เขามองว่าคุณคือตู้ เอ ที เอ็ม สาธารณะ แฟนมีเงินเดือนเนี่ยสองหมื่นพอคุณไม่เข้าใจจิตวิทยากลายเป็นว่าเขาเอาเงินเดือนนี้ไปให้มือที่สามหมดเลยครับห้าเดือนก็แสนหนึ่งแล้วนะครับ เงินจำนวนนี้ของแฟนของเรานะตกไปอยู่กับมือที่สามแทนที่มันจะเป็นเงินทุนในการส่งลูกคุณเล่าเรียนต่างๆ จนถึงจบปริญญาได้เลยนะ บางคน ยอมขายที่ขายทางขายไร่ขายนาทรัพย์สินมรดกต่างๆของตัวเอง เพื่อมาสร้างชีวิตอยู่กับแฟน คิดว่ามันจะต้องอยู่กันตลอดรอดฝั่งแต่ปรากฏว่า สุดท้ายจับได้ว่าแฟนมีมือที่สามมันยังมันยังคุยอยู่กับแฟนเก่าของมันมันยังแอบคบกับคนโน้นคนนี้คบอยู่กับที่ทำงานเดียวกันของมันนู่นนี่นั่นต่างๆ บางคนมาเป็นล้านครับ สุดท้ายเหลือศูนย์บาท ราคาเต็มเนี่ย แปดพันเก้าร้อย บาทครับ โปรพิเศษเฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะนะครับ เพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ เฉพาะ ห้า ท่านแรก ที่สมัครครูคมมีโบนัสครับ คุณจะได้วิดีโอพิเศษครับ มูลค่า สามพันเก้าร้อย บาทครับ คือ สิบเอ็ด จิตวิทยาปั่นหัวมือที่สามครับ อันนี้ฟรีครับ โดยเฉพาะคนที่แฟนเริ่มลดสถานะ เริ่มมีมือที่สาม อันนี้บอก step by step ว่าคุณควรทำอะไรบ้าง และจะมีวิดีโอพิเศษครับเจ็ดจิตวิทยาแก้ปัญหาแฟนดองแชท คนที่แฟนไม่ค่อยตอบแชทไม่ค่อยอ่านแชททำไงให้เขาตอบเร็วๆนะครับทำไงให้คนอยากทักกลับมาหาคุณครับ มูลค่า สามพันเก้าร้อย บาทครับ อันนี้ ฟรีครับ และไม่พอครับครูคอมแถมอีบุ๊กหนึ่งร้อยประโยค พูดให้ตัวเองดูมีค่า จำไว้ครับว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่าง คนพูดไม่เป็นก็จะเสียทุกอย่าง มูลค่าอันนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับหนึ่งเล่มครับ โดยมูลค่าทั้งหมดของของของแถมเหล่านี้ของแถมพิเศษเนี่ยนะครับ เก้าพันเจ็ดร้อย บาทครับ อันนี้แถมฟรีแพ็คสามนี้แถมฟรีเฉพาะย้ำนะครับ คนที่ ซี เอฟ ในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับ เฉพาะ ห้า ท่านแรกนะครับ